สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พี่พี่ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ อี พี ที่ห้าสิบเก้านะคะ วันนี้ค่ะพี่ค่ะน้องมีพระเครื่องพระบ้านพระสะสมนะคะ มากมายหลากหลายรายการ วันนี้จัดโปรโมชั่นแบ่งปันให้ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยค่ะพี่พี่ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ยังคงเบอร์เดิมและลายเดิมค่ะพี่พี่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ พี่ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ สนใจถูกใจปิดรายการไหนบ้างสามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อของพระบ้านน้องน้ำทิพย์เบอร์เดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลน์หรือเบอร์โทรนะคะพี่ๆค่ะ ถ้ายังไงน้องฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ สนใจพระเครื่องพระบ้านรายการไหนค่ะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆวัดเกตชโยนะคะ เป็นพระเนื้อผงสมเด็จวัดเกตชโยนะคะ ก็แบ่งปันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีให้ รายการนี้เนื้อผงองค์ขาวองค์สวยองค์งามเลยนะคะพี่ๆแล้วก็แต่ว่าจะมีตำหนินิดหน่อยนะ ขอคนรับได้ขอคนรับจริง วันนี้น้องจัดโปรแบ่งปันให้เลยค่ะพี่ๆราคาสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรี รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สองนะคะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆเนื้อกัดไหลเงินเก่าสวยแบบนี้เลยปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ สวยงามเลย มาพร้อมกรอบลงยาแบบนี้นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามเป็นแหวนทอง สิบแปด เค นะคะพี่ๆล้อมเพชรลงยาสวยงามมากๆด้านในเหรียญนะคะอ่าด้านหลังแหวนนะคะพี่ๆตรงนี้จะมีโค้ด สิบแปด เค ด้านในนะ วันนี้จัดโปรแบ่งปันให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่ๆสนใจถูกใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัดสะบานสูงนะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะ ปิดทององค์สวยองค์งามแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้านะคะพี่ๆรายการนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกเนื้อทองแดงอยู่ในตลับสแตนเลสแบบนี้เลยองค์สวยองค์งามวันนี้น้องแบ่งปันสองร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีให้ทุกองค์นะคะพี่ๆสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยรายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะรายการต่อไปรายการที่หกรายการที่หกนะคะก็จะเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะปีสองห้ ห้าหนึ่งเจ็ด มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบแบบนี้นะคะพี่ๆราคาเปิดสองร้อยห้าสิบบาทนะพร้อมจะส่งฟรีไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางแจ้งกันเข้ามาได้สะดวกแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะจะส่งให้นะคะทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้เนี่ยก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะเหรียญหลวงปู่มั่นนะพี่ๆเนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลี่ยมพลาสติกสวยงามไม่เก่ามากนะคะปีสองห้าหนึ่งสี่สำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่แปดนะคะรายการที่แปดรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปาริสุโธเนี่ยค่ะพี่ๆขอบเหรียญนี้ต่อโค้ดเลขเก้าเต็มองค์เลยนะคะสวยงามคมชัดแบบนี้ปีสองห้าสามหกรายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะต่อไปค่ะรายการที่เก้าเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อชานะคะพี่ๆสวยงามคมชัดมากๆแต่ว่าอยู่ในเลี่ยมกรอบนะเก่านิดนึงสำหรับรายการนี้ปีสองห้าหนึ่งแปดเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อชารายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่ๆรายการนี้เหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะสวยคมชัดเนื้อทองแดงวันนี้น้องได้มาแบ่งปันและจัดโปรให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นชนะโจรหลวงพ่อรวยปีสองห้าห้าหกเนื้อทองแดงค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่คะรายการที่สิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะหลังเก้าราชการนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงค่ะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้องค์สวยองค์งามมากๆเลยค่ะพี่ๆสนใจถูกใจพระเครื่องพระบ้านกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะคะช่องทางการติดต่อยังคงเบอร์เดิมและลายเดิม ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม สำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบสองรายการนี้จะเป็นเครื่องรางสิงห์หลวงพ่อกวยนะพี่ๆองค์เล็กนะคะก็เป็นเนื้องาแกะนะจัดโปรโมชั่นแบ่งปันให้เลยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะต่อไปค่ะรายการที่สิบสามรายการนี้สวยงามมากๆเลยเป็นแหวนทอง สิบแปดเค หัวทับทิมนะคะพี่ๆพี่ๆสามารถโทรเบอร์เข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะคะ รายการนี้นะคะเป็นแหวนทอง สิบแปดเค หัวทับทิมนะคะวงก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะแต่ไม่ใหญ่มากขอคนนิ้วเล็กนิดนึงใส่นิ้วชี้น้องประมาณนี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่รายการที่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญพระนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญพระนาคปกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองสำหรับรายการนี้รายการที่สิบสี่ต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะก็จะเป็นเหรียญพญาเต่านะคะพี่ๆอ่านี่เลยเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้นะคะพี่ๆวันนี้น้องได้มาแบ่งปันและจัดโปรอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีให้รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สิบห้าสนใจถูกใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาได้นะคะต่อไปรายการที่สิบหกองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกปีสองห้าสองสามนะคะปีสองห้าสองสามนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะเนื้อทองแดงสุสานแต่รักลำปางนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆปิดรายการไหนชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนโทรเบอร์เข้ามาสอบถามพูดคุยได้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะน้องน้ำทิพย์ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่ๆรายการนี้ เป็นรายการที่สิบหกนะคะต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดูชิมพีมาพร้อมกรอบสแตนเลสแบบนี้เลยองค์สวยองค์งามนะพิมพ์จัมโบ้รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะรายการที่สิบแปดเป็นพระอ่าขุนแผนอุ้มกุมารหลวงพ่อกวยนะคะพระขุนแผนอุ้มกุมารหลวงพ่อกวยหลังพระศิวรีนะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะคะพี่ๆพระเครื่องพระสะสมนะคะพี่ๆเก่าสวยเลยสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ สิบแปดนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดค่ะต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะคะจะเป็นรายการนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ๆเป็นเบี้ยแก้ของ หลวงปู่บุญนะคะคุกรักถักเชือกเก่าสวยเลยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นเบี้ยแก้นะคะหลวงปู่บุญรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะพี่ๆ ปีสองห้าศูนย์สามเนื้อทองแดงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สาม รายการที่ยี่สิบขออภัยค่ะพี่รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้จะเป็นเหรียญเสมาพิมพ์ผ่าปากหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะเหรียญเสมาพิมพ์ผ่าปากนะคะพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้านหลังเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ท่านพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงลมดำเก่าสวยมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบแบบนี้นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าลงยาเก่าสวยสำหรับรายการนี้นะคะเป็นเหรียญเมตตามหานิยมนะคะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ ยี่สิบสาม รายการที่ ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม วันนี้น้องน้ำทิพย์แบ่งปันจัดโปรให้ สองร้อยห้าสิบ บาททุกรายการนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ รายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญอ่าอ่าไม่ใช่เหรียญขออภัยนะเป็นพระผงนะคะพี่ๆพระปิดตานะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆรุ่นปลดหนี้หลังยันนะนะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตารุ่นปลดหนี้หลังยันนะรายการที่ ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า เป็นพระชัยนะคะพี่ๆเก่าสวยเลยนะอ่าองค์นี้จะเป็นพระกิ่งพระชัยแต่ว่ากรอบอาจจะแบบไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าเก่าหน่อยเนาะพี่ๆก็มีรอยมีตำหนินิดหน่อยนะคะ วันนี้น้องมาแบ่งปันจัดโปรให้ขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะคะ เก่านิดนึงพระเครื่องพระบ้านพระสะสมนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ เป็นรายการที่ สิบห้า นะคะ รายการต่อไปรายการที่ สิบหก นะคะ รายการที่ สิบหก เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะ ปิดทองพี่ๆ องค์เก่าองค์สวยแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบสะสมพระสมเด็จนะคะ เก่าๆสวยๆต้ององค์นี้เลยนะพี่ๆ วันนี้น้องน้ำทิพย์แบ่งปันจัดโปร สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีให้ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด รายการนี้จะเป็นแหวนหัวเม็ดแตงนะพี่ๆ แหวนทองนะคะ แต่ไม่ใช่ สิบแปด เค นะ หัวเม็ดแตงหลวงพ่อทวดเก่าสวยนะคะพี่ๆ ตกแต่งล้อมเพชรมาแบบนี้เลยสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆ ก็จะเป็น พระรอดนะคะ เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะพี่ๆ เนื้อดินคุกลักปิดทองนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะพี่คะ รายการที่ ยี่สิบเก้า รายการนี้จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ๆ สวยงามคมชัด เหรียญเล็กนะคะพี่ๆ จปรนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ ปี สองห้าสามเก้า นะพี่ๆ สวยคมชัดมากๆ สนสนใจถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะพี่ๆ รายการที่ สามสิบ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ วันนี้มีมามากมายหลากหลายรายการสนใจถูกใจรายการไหน สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ก็ยังคงเบอร์เดิมและลายเดิมค่ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะพี่คะองค์สวยองค์งามแบบนี้พี่ๆสามารถขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะองค์นี้จะเป็นจันลอยหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆจันลอยหลวงปู่โตะเนื้อผงนะคะสำหรับรายการนี้นะคะองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยค่ะพี่อยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะรายการที่สามสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสามรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันเกาะพะงันนะคะวันนี้น้องแบ่งปันให้ในราคานะคะพี่ๆสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยค่ะพี่ๆปิดกี่รายการชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการแจ้งน้องเข้ามาได้เลยยินดีให้บริการนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสามต่อไปรายการที่สามสิบสี่องค์นี้จะเป็นพระนางพญานะคะพิมพ์เขาโค้งค่ะ องค์นี้เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะพี่ๆสนใจสอบถามขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆอยู่ในกรอบแบบนี้เก่านิดนึงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสี่ต่อไปรายการที่สามสิบห้ารายการนี้เป็นเครื่องรางสิงห์นะคะหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆเป็นเครื่องรางสิงห์เนื้อชินนะคะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆค่ะเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะด้านในองค์ก็ปิดทองด้วยนะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้าต่อไปรายการที่สามสิบหกค่ะรายการที่สามสิบหกเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆ ขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังยันนะคะปีสองห้าสองหนึ่งค่ะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแล้วก็ด้านขอบจะเป็นงานยิงเลเซอร์นะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดต่อไปรายการที่สามสิบแปด สามสิบแปดจะเป็นแหวนทอง สิบแปด เค ของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะพี่ๆหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะเป็นแหวนนะคะพี่ๆแหวนทอง สิบแปด เค หัวล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดพี่ๆสนใจถูกใจรายการไหนบ้างติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็น เหรียญหล่อปั๊มนะคะพี่ๆพระพุทธโสธรนะคะเหรียญปั๊มพระพุทธโสธรพิมพ์สองหน้าค่ะได้มาพร้อมกล่องค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะ รายการที่สามสิบเก้าพระพุทธโสธรพิมพ์สองหน้านะคะต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งปาวเรศของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะรายการนี้จะเป็นพระกิ่งปาวเรศนะคะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองใต้ฐานมีโค้ดนะคะมียันหลวงปู่ทิมนะพี่ๆสวยงามมากๆหลวงปู่ทิมอิซิโกนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบค่ะรายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะองค์นี้จะเป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะคะ พระขุนแผนกุบ้านกลางนะคะพี่ๆเนื้อดินนะคะคุกรักปิดทองวันนี้น้องมาแบ่งปันและจัดโปรให้พี่ๆกันในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะคะพี่ๆแจ้งกันเข้ามาได้รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดต่อไปรายการที่สี่สิบสอง สี่สิบสองจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลหนึ่งเก้านะคะพี่ๆวัดละหารไร่จังหวัดระยองเช่นกันรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองพี่ๆสนใจพระเครื่องพระบ้านกับช่องน้องน้ำทิพย์สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะพี่ๆของหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะสำหรับรายการนี้สนใจถูกใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาสอบถามพูดคุยได้ค่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะก็ยังคงเบอร์เดิมและลายเดิมนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ อ่าองค์นี้อ่ารายการนี้จะเป็นเครื่องรางนะพี่ๆเป็นของเครื่องรางของสะสมหรือเปล่าเป็นถั่วนะคะพี่ๆเป็นฝักถั่วแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นถั่วนะคะพี่ๆเขย่ามีเสียงนะคะสำหรับรายการนี้แบ่งปันจัดโปรอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่ต่อไปรายการที่สี่สิบห้าเป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สี่สิบห้าค่ะต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆกรุบางขุนพรหมนะอยู่ในกล่องนะคะพี่ๆคะได้มาแบบนี้น้องจะส่งและแบ่งปันกันไปแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงด้วยนะคะเดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพระผงนะคะสมเด็จกุบางขุนพรหมค่ะพี่ๆ พิมพ์ใหญ่นะรายการนี้สวยงามมากๆขอบตัดประมาณนี้เลยด้านหลังมีประทับตาแบบนี้ค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะรายการนี้เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะเนื้ออาองค์สวยเลยค่ะพี่ๆเป็นภาพถ่ายนะคะด้านหลังประมาณนี้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่หกสิบเจ็ดต่อไปค่ะรายการที่หกสิบแปดนะคะพี่ๆเป็นของสะสมนะคะ นี่เลยเข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ได้มาทั้งกล่องแบบนี้เนี่ยค่ะพี่ๆได้มาสองรายการนะน่าจะเป็นเงินคดด้วงนะพี่ๆ ได้มาพร้อมกล่องนะคะพี่ๆท่านใดที่รู้จักสนใจถูกใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบเก้าค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นเงินกดด้วงเช่นกันนะคะรายการนี้เป็นเงินกดด้วงเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะได้มาพร้อมกล่องเหมือนกันนะวันนี้น้องแบ่งปันและจัดโปรให้พี่ๆเลยสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีให้นะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบค่ะพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระผุผนังนะคะเนื้อชินค่ะรายการนี้เป็นพระผุผนังเนื้อชินสนิมแดงอยู่ในเลี่ยมกรอบทองไมคอนแบบนี้เลยสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่ห้าสิบค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณพิมพ์นั่งพานชนะมารนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะพี่ๆรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะคะ จะเป็นเหรียญหล่อที่ระลึกนะคะหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบสองนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบสามนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะสำหรับรายการนี้เป็นพระผงหน้ากากทองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบสามค่ะต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบสี่องค์นี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อสดนะคะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อสดค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบสี่ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้าจะเป็นเหรียญรวมพุทธคุณนะคะพี่ๆหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆพิมพ์พุทธซ้อนหลังแบบนะคะเหรียญสวยคมชัดรับรองว่าตรงปกทุกองค์ทุกรายการแน่นอนรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ห้าสิบห้านะคะรายการต่อไปรายการที่ห้าสิบหกนะคะพี่ๆองค์นี้จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โตะนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบหกค่ะต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการต่อไป รายการที่ห้าสิบเจ็ดรายการนี้จะเป็นเหรียญคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะพระพุทโธน้อยวัดอาวุธสิการามนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้ ห้าหกหกสาม เหรียญสวยเหรียญโคมเหรียญชัดแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่ห้าสิบเจ็ดต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะของหลวงพ่อรวยรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบแปดค่ะรายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้านะคะรายการที่ห้าสิบเก้ามาพร้อมกล่องนะพี่ๆเป็นเหรียญพระอาจารย์ทองเท่านะคะพี่ๆวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงนะคะปีสองห้าสองศูนย์เนื้อทองแดงได้มาพร้อมกล่องนะพี่ๆสนใจถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้สำหรับรายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ทองเท่ารายการที่ห้าสิบเก้าต่อไปรายการที่หกสิบวันนี้มีมามากมายหลากหลายรายการค่อยๆฟังค่อยๆรับชมกันสนใจถูกใจรายการไหนติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะรายการต่อไปรายการที่หกสิบน้องขออนุญาตปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะปิดที่รายการที่หกสิบเป็นรายการสุดท้ายกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเปิดโลกหลวงปู่ดูนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้เลยนะคะพี่ๆปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะพี่ๆคะช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะสนใจพระเครื่องพระบ้านรายการไหนแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อนะคะก็ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะพี่ๆเบอร์โทรกับไลน์นะคะศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สามน้องน้ำทิพย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะสำหรับวันนี้สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ